พาย Holy Moly
กินนะ Holy moly
Holy Moly นี่ต้องบอกนะครับ ความพิเศษคือเป็นพายที่แป้งบางกรอบนะครับ
Holy moly
ที่ซ้อนกันถึง สองร้อยสี่สิบสาม ชั้นนะครับ แบรนด์ของคนไทยนั่นเองแหละครับผม
Holy
ขอต้อนรับนะครับ
moly
เชฟชาลีและคุณแนนนะครับ เจ้าของพาย Holy Moly ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
พี่น้องชาว
ะ
สวัสดีครับผม
ไทยต้องบอกว่าต้องบอกว่ามีมีกล้องไหนเอ่ยต้องบอกว่าต้องกล้องนี้ต้อง
เดี๋ยวนะ มากันไม่ทัน
ต้องต้องบอกว่ามีทีมงาน Woody World เราเนี่ยเดินทางไปสวัสดีปีใหม่ หลายคนหลายหน่วยงาน และเราก็นำเอา Holy Moly เนี่ยซึ่งเป็นของขวัญปีใหม่ Official ของ Woody World เป็นขนมเนี่ยนะฮะมาให้กับพันธมิตรเราทุกคนเพราะ
ขอฟังอีกทีซ้อนกันถึงกี่ชั้นนะสองร้อย
สองร้อยสี่สิบสาม ชั้น ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขอ
คุณแนน
โอ
บอกว่าทุกคนที่กินชมหมดเลยว่าอร่อย
้ตายละ
ขอบคุณมากครับ
มากนะครับ
มันหอมนะแป้งหอม
สวัสดีทีนะครับ
นี่สองร้อยสี่สิบสาม
ครับผม
ชั้นครับ
ชั้น
ครับผม
อะไรมันจะขนาดนั้น
คุณวดอเขาสายนี้เขาชอบมาก
ส
อะไรพวกเนี้ย
สายอะไร
สายคัสตาร์ด
นี่คัสตาร์ดป่ะ
เป็นลาวาไข่เค็มค่ะ
นั่นน่ะ
ครับ
แล้วคุณก็สายนี้ไง
แล้วมันอุ่นด้วยอ่ะ
คุณก็ต้องชิมไงเป็นลาวา
รู้ไหมเราสั่ง
ไม่แล้ว
Holy Moly คนกินแต่เรายังไม่เคยได้กินเลย
อ่าคุณต้อง
ในวันแรกครับ
ลองดูลองดู
คุณคุณให้มันเป็นลาวาออกมาเร็วๆเราก็อยาก
เรารู้สึกว่าหน้าเราบวมเรารู้สึกว่าหน้าเราบวมแล้วอ่ะ
ไม่บวม
ไม่บวมใช่ไหมอ้น
ไม่บวมไม่บวม
อูหน้าออกจะรี
Holy Moly กินแล้วมันจะเป็นยังไง
กินแล้วจะอร่อยฟินสองร้อยสี่สิบโอ้ยแต่แล้วมันเป็นกระตุกขึ้นมา
ลองดูสิ อื ม
โย
อือฮึ
อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
นั่นไงดูลาวาอยู่ที่แกะปากนาง
ใช่ไหมครับ
มันอร่อยมาก
สักนิด
อร่อยไหม
อ่ะ มันอร่อยมากอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
มันทำจากอะไรอ่ะ
ก็เนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้คุณแนนกับกับ
เชฟชาลี
ครับ
เชฟชาลีนะคะความโดดเด่นของเราค่ะ
ข้างในก็จะมี ความโดดเด่นของนี้ก็
อืม
อืม
อยู่ที่ไส้แล้วก็แป้งใช่ไหมครับ ในไส้นี่จะมีไข่อ่าสามแบบมีไข่ไก่ไข่เป็ดแล้วก็ไข่เค็ม
โอ้ ย
ครับ
ไข่เค็มไชยานะครับ แล้วก็ในแป้งเนี่ยเราใช้แป้งมา
อ๋อไข่เค็มชายา
ใช่ครับผม
โอ้โห
local local
โอ้อร่อยมาก
เออ
ค่ะแล้วก็ยังไงอีกคะ
แล้วก็ในแป้งเนี่ยเราจะใส่ใช้แป้ง ที สี่สิบห้า ที่เอามาจากฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็จะมีเนยเป็นเนยเลอแพ็คของเดนมาร์ก
ใช่ค่ะ
ซึ่งจะทำให้มันกรอบแล้วไม่ติดเพดานเหมือนพายที่เรา
ครับ
อร่อยมาก
คุ้นเคยกัน ใช่ครับ
ไม่ติดเพดานใช่ไหม
กี่กี่ชั้น
สองร้อยสี่สิบสามชั้นค่ะ
ไม่มีติดเพดาน
ไม่มี
เห็นป่ะ
ถึงบอกว่าเมื่อกี้กินเข้าไปปกติไอ้ไอ้พายพายทาร์ตพวกนี้ทาร์ตไข่มันจะติดเพดานไง
ใช่มันจะแบบ
มันไม่ติดเพราะอะไร
เพราะเราใช้เนยที่ดี
เพราะว่ามันเป็นเนยแท้ใช่ค่ะ
ครับ
เราใช้เนยเนยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราจะไม่ได้ใช้พวกมาการีนหรือว่าพวกเนยขาวอะค่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
คือบางทีนะเราเจอแบบไม่ดีอ่ะเราจะแยกกินเราจะทิ้งแป้งเราจะกินแต่ตรง
ครับ อืม ใช่
เออ
กลางแต่นี่ได้หมดทั้งคำ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
คุณวดอเกือบเสียสิริไปแล้ว
ไม่ที่ร้านเนี่ยคือพี่เชฟชาลีเขาทำใหม่สดทุกชิ้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับทำใหม่สดทุกชิ้นครั่บ
ใช
แล้วก็ไอ้เรื่องไอ้แป้งเหลือนี่ไม่มีเพราะว่าเราจะมีไส้ในทุกคำที่กัดเข้าไป
ครับ
อ่
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
อืม
า
มามาแค่กัดตรงกลางนะแล้วเหลือแป้งข้าง
เมื่อกี้เนี่ยเรายังไม่แน่ใจเราได้รสชาติหรือยังเราต้องชิมอีก
ๆเอ็กที
เอาอีกแล้วเห็นไหม
โอ้ ยคุณวันนี้
แกกินหน่อยสิ
เอ้ยคุณดูนี่ดีกว่าครับ
เราเราต้องอีกนิดนึงอ่ะ
มีมีไข่ที่ไหนบ้างคะ
เอ่อตอนนี้จะมีสองสาขานะคะสาขาแรกจะอยู่ที่
โอ้โหตายตายตาย
ให้ตายตาย
เอ่อ The Common ทองหล่อซอยสิบเจ็ดค่ะ อีกที่หนึ่ง
เดอะคอมมอน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ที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 
แล้วก็อีกสาขาหนึ่ง
อีกที่หนึ่งจะอยู่ที่สยามพารากอนค่ะ
อ่า
อ๋อ
ใช่
แล้วอื่นๆนอกจากที่บอดอชิมอยู่มีอะไรบ้างอะคะ
เออเออข้างหน้านี้มีอะไรบ้าง
นี่นี่อันนี้เราชอบเรา
ครับ
ตั้งแต่เรากินตระกูลไส้ไหลมาอันนี้
ใส่นี้
work สุดเลยอ่ะ
ใช่ไหม
โอ้โห ขอบคุณมากครับ
เราชอบพายกรอบอันเนี้ย
อันนี้เป็นบิสกิตนะครับ ที่เราใช้แป้งนี้แล้วก็คลุกกับ
นี่ไง
sugar แล้วก็มีซอสนิดนึง แล้วก็มีอีก flavor นึงจะเป็น flavor truffle ครับผม
ตอนนี้
อ๋อ flavor truffle
ใช่
คุณวู้ดดี้อะไรอะ
หน้าหน้าเทรนเนอร์เราเครียดมากเลย
โค้ชบุญธรรมกลับไปก่อนนะคะ อย่ามายืนรออยู่ตรงนี้
อ่ะอันนี้เป็นไง อันนี้เป็นไง
ใส่ด้วยฟันเหรอ
ใส่อยู่ครับ
อืมพวกคุณนะ
และอันนี้คืออะไรอะ
พลาด
พลาด
คะเชฟนี่คืออะไรคะ
อันนี้จะเป็นโยเกิร์ตครับ เป็นอ่าสินค้าลายใหม่ของเรา
อ๋อโย
ใช
คือตั้ง่แต่ทำพายมันรู้สึกอ้วนขึ้นมากก็เลยอยากทำอะไรที่
เกิร์ต
healthy ขึ้นมานิดนึง
แต่อันนี้ซื้อ
เอออันนี้ healthy healthy
อันนี้ซื้อไปต้องทานเลย
บอกเลยว่า
ใช่ค่ะ
กินนี้พอหุ่นพังปุ๊บก็ต้องมากินนี้ต่อแต่ขอบอกผมบอกเสมอว่า
ใช่ balance
ว่า
อร่อย
ในประเทศไทยเนี่ย คุณพังได้
อืม
แต่ถ้าจะพังแล้วก็เลือกพังให้มันอร่อยที่สุดแล้วกัน
จริง
จริง
และไปออกกำลังกายต่อแล้วโทษ
ถูกค่ะ
ใช่ครับ
นะกิน สามสี่ ชิ้นมันไม่ตายหรอก
ครับ
ไม่ตาย
แต่ขอให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
ครับ
อันนี้คุ้มค่า
โอ้ยบิสกิตนี้
ครับผม
นั้นลองกินอีกคำสิครับ
ดูดีอ่ะ
กินอีกคำสิ นี่
อืม
อ่า
โค้ชบุญธรรมร้องไห้แล้วตอนนี้โค้ชบุญธรรมร้องไห้แล้ว
โค้ชกรีดข้อมือตัวเองแล้วค่ะ
ส่งไปให้แม่ดีกว่า แม่ต้องชอบ
ดีพี่
โอ้ยมีได้
จริง
ดี
ได้ครับ
แม่เราก็ต้องชอบแล้วล่ะ เนี่ยอัน
ครับผม
อืม
เนี้ยซ้อนไว้เลย
เออสองอันนะคุณอ้นสีพันสองอันค่ะคุณอ้นสีพัน
หมดเวลาแล้วต้องเข้าโฆษณาแล้วตกลงร้านอยู่ไหนนะฮะ
อ๋อ
ครับ ร้านตอนนี้อยู่ที่ Common ครับที่ทองหล่อแล้วก็อีกสาขาหนึ่งที่พารากอนครับผม
หาคอมมอน
อยู่คอมมอนกับ
ตรงไหนไม่เคยเห็น
SIAM พารากอน
Common อยู่ทางเข้า market เลยครับ ร้านแรกเลยครับ
ใช่ร้านแรกเลยซ้ายมือ
เดี๋ยวก่อนอยู่ตรงข้ามร้านกาแฟป่ะ
ใช่ครับผม
ใช่
งง
เออไปเลยไปเลย
เราไปเราไปกินร้านบลูไอ้ร้านชื่ออะไรนะกาแฟ
อะไร
โฮมบลูไอ้ร้านชื่ออะไรนะรูทป่ะอ่ะ
Roots ใช่ Roots
อ่า
เข้าไปแล้วเราไปนั่งร้านนี่คุณจะไม่ฟังเลย
เขาจะดิวกลับกลับบ้านแล้ว
อะไรอะไรฟังอยู่
นั่งเข้าไปในคอมมอนข้างล่างเข้าไปนั่งร้านรูทร้านกาแฟที่โปรดที่สุดตอนนี้
อือฮึ ครับ
เออ
มองตรงข้ามร้านอะไรเนี่ยกลิ่นหอมจัง
อ่า
กินพาย
แล้วเราก็เห็นว่ามันเป็นสายแป้ง
จะหอมแป้งหอมเนยนะ
เราเห็นว่าเป็นสายแป้งไง
ใช่
เออ
เราก็กัดปันกัดปันขนาดนั่งอยู่ต้องย้ายไปนั่งที่อื่นอ่ะเพราะร้านนี้กลิ่นหอมมาก
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องย้ายแล้ว
ครับ
เข้าไปเลยแล้วก็ไปซื้อเลยไปชิมของเขา
โอ้
ใช่ครับ
จะแวะไปแน่นอนนะครับ
โอ้แป้งเขาดีนะเนี่ย
ครับผม
Instagram at holy moly bangkok เข้าไปกด follow ด้วยนะครับ แล้วก็ Facebook
ชอบ
ติดติดปะ
ติดปากกันพี่กระได
มันอร่อยหญิงมันอร่อยมาก
กระไดชู่
Facebook Holy Moly Bangkok นะครับแล้วก็รวมไปถึง
ครับผม
Line at Holy Moly Bangkok โทร
ครับ
ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ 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 หก หก ห้า เก้า และ Hi-Fi Holy Moly Bangkok ครับ
นี่นะฮะ
ไฮไฟ
หายไปโอ้
ปีหกศูนย์แล้ว
จะเช็คว่าพิธีกรตื่นเช็คว่าพิธีกรตื่นหรือเปล่า
เขาไม่เล่นเขา
รุ่นไหน
เช้านี้
ไม่เล่น
ปีสองห้าหกศูนย์แล้วไม่ไฮไฟแล้วค่ะ
มี
นะฮะ
voucher ร้าน Holy Moly มูลค่า ห้าร้อย บาท มาแจกด้วยวันนี้
ดีครับผม
อ๋อเชฟ
ครับผม
ทำไงอะ
หอมเนาะ
ติดตามในหน้าเพจ ที เอ็ม เค Live นะฮะ
ครับผมนะฮะ
เดี๋ยวเราไปดูคุณออรีวิว
เออ
ดีดี
โปรดิวเซอร์เรา
คุณออ
ถูกต้องครับผม
อ่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากที่มาวันนี้ที่ทำให้
เนี่ย
ขอบคุณมากครับ
เราได้รู้จักนะคะ
ขอบคุณ
นะฮะ
คุณแนนเชฟชาลีนะคร
ขอบคุณมากครับ
แนนมีแฟนยังอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ับ
แล้วขอมอบ
ขอบคุณนะคะ
มีแฟนยัง
นี้ให้ด้วยครับ
พี่วดอ
อ๋อ นี่แฟนเหรอ อ๋อ สามีภรรยา
เชฟมอบค่ะ
อ๋อผอมอผอมอ
อันนี้เอามาฝากด้วย
พอพอ
โอเค
ค่ะ
เอามาเชฟมอบค่ะ
พอพอ
นี่ครับ
ในกล่องเป็นอะไรเชฟ
นี่มีพายครับผมแล้วมีบิสกิตครับ
แล้วอันนี้พายแบบนี้ป่ะ
มีครับมีในนี้ครับ
โอ
แล้วมีข้างหลังเยอะแยะครับ
้ยคุณวดาคุณวดา
แม่
ไปฆ่าไปฆ่าเทรนเนอร์วอดอก่อนไป
แม่ ถูกต้อง
เราว่าเข้าปากแฟนเราก่อนเลยคนแรกเออ
เออดีนะครับผม
อ่ะ